ประจวบมาดุเลยครับช่วงต้นเกมชาวัตครับออกไปทางขวา กระชากเข้ามาอีกลาส เปิดเสาสองมงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
ดูครับบอลมาจากด้านขวานะครับเป็นตะอัว
พาบอลขึ้นมาเองครับให้ขนานเส้นลูกนี้ ไปแล้วครับ อีกลาสอีกลาสไต่เส้นมา อีกลาสรอเพื่อนเติมครับ ให้ตรงกลางชาววัดเปิดโค้งกำพลโอ้โหบอลลึกมาพักอกอ้าวบอลตก ไหลนิ่มๆอีกลาสจับทีนึงแล้วยิงครับโอ้โหแต่งตัวช้ายิงอีกทีเอาวืดอีก อีกลาสยังได้นะครับ โอ้โหขึ้นมาสี่คนครับประจวบ จิตติพัฒน์มีซ้ายมีขวาเลือกอีกลาสอีกลาสแต่งตัวล็อกแหมไม่ได้ยิงอีกครับอีกลาสไหลมาทางซ้ายมิเชลเดอริมากดลูกนี้ครับประจวบลุยต่อครับไม่สนอีกลาส อีกลาสขึ้นมาเพียบเลยครับข้ามออกไปทางขวาจิตติพัฒน์พักอกไหลต่อโอ้โหมันติดนิดเดียวครับ
กับพันธมิตรเอาละครับเข้ามาในเขตโทษล็อกมาแล้วซัดติดเซฟ ประภาวินแล้วซ้ำเรียบร้อยเลยครับอิกลาสันหรนครับสองประตูต่อศูนย์
ต้องชมตั้งแต่เอสกาเมนเดสนะครับที่ฉวยโอกาสทุ่มเร็ว พันธมิตรเนี่ยเกี่ยวบอลแล้วซัดด้วยซ้ายครับติดเซฟ เนี่ยขวางอยู่แล้วยิงดื้อๆเลยครับ
กลับมาหน้าเขตโทษครับชาววัดหยอดไปแล้วพักอกหาจังหวะยิงไม่ผ่านบล็อกครับ มิเชลลีมาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลกลับมาสุดสวยครับอีกลาสันหรนครับ
ลูกนี้เนี่ยบล็อกไว้ได้ดีแล้วนะครับแล้ววิ่งเข้ามาซัดไม่จับโอ้โหลูกพุ่งเป็นจรวดเลยครับนิคลาส บินยังไงก็ไม่ถึงอะครับประภาวินศิริกรโสภา
อูตาอัวแต่ยังให้ไม่ได้เอาครับไหลมาจังหวะนี้อีกลาสอีกลาสแต่งแล้วลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจุดโทษครับ
ชัยครับออกมาต้องชมครับจิตติพัฒน์เนี่ยไหลมาแล้วดูครับอิกลาสครับถึงบอลก่อนครับแต่บอลได้ก่อนครับ ก่อนที่จะมาโดนตัวของ
เปิดจาวขึ้นมาครับตาอัวตัดเข้าด้านในเต่าตาอัวไปต่อข้างหน้าให้กับอีกลาสอีกลาสจับเข้าซ้ายแล้วได้กดตรงนี้ สองศูนย์
โอ้โห
เลยครับโอ้โห สวนมาเป็นหายครับสองประตูต่อศูนย์ครับอีกลาสสันหลนครับ
ยิงสองครั้งตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูเลยครับบอลแรกของอิลัส